เออใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะประมาณอาทิตย์ละครั้งอะ น่าจะได้
อืม เออเครื่องซักผ้าเก่าใหม่นี่มีผลต่อการตัดสินใจที่จะเลือกใช้ไหมคะ
มีผลค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่าเครื่องซักผ้าเก่าน่าจะซักได้ไม่ดีเท่าเครื่องซักผ้าใหม่เท่าเท่าที่ความคิดเห็นส่วนตัวที่เป็น
อ๋อ ตั้งแต่ใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาเนี่ยเคยมีปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับการใช้บ้างไหม
ก็มีบ้างที่แบบว่าเครื่องซักผ้ามันทำงานไม่ค่อยสะอาดก็คือจะมีคราบผงซักฟอกติดเสื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าสีดำที่จะเป็นคราบผงซักฟอกติด
เวลาใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะเคย โดนดูดบ้างไหมคะหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับหยอดเหรียญบ้าง
ก็เคยอยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนเอาผ้าใส่แล้วโดนตัวเครื่องก็จะรู้สึกว่าเหมือนเครื่องช็อตหน่อยๆอะค่ะ
ค่ะ เราเจ็บมากไหมคะ
ก็ไม่มากค่ะเหมือนแปบๆแต่ว่าไม่ไม่ไม่รุนแรงมากเหมือนไฟรั่วอย่างเงี้ยค่ะ
ไฟรั่วใช่ไหม
ค่ะ
น้องใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญบ่อยไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งก็ใช้สองครั้งส่วนมากก็จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าวันไหนไม่มีผ้าใส่ก็จะเอาไปซัก
เครื่องซักผ้าเก่าใหม่มีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกใช้เครื่องไหมจ๊ะ
หนูว่ามีนะเพราะว่าถ้าเครื่องซักผ้าเก่าเนี้ยถ้าสมมติเราจะใช้เราก็ไม่กล้าใช้ถูกป่ะล่ะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะซักสะอาดหรือไม่สะอาดแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี้ยเราก็มั่นใจว่าเออมันซักได้อะไรเงี้ยเป็นคนอื่นเขาก็อยากใครใครก็อยากซักเครื่องใหม่ๆทั้งนั้นแหละพี่ใช่ไหมดิ
อ่า ตั้งแต่น้องใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการใช้ไหมคะ
ก็เคยเช่นแบบเหมือนแบบเวลาเราซักไปอย่างเงี้ยแล้วแบบเราใส่ผงซักฟอกไปอย่างเงี้ยยังไงแบบออกมามันก็ยังมีคราบอยู่อ่ะบางทีออกมาแบบเสื้อผ้าก็ย้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหากินเหรียญไหมคะ
กินเหรียญไหมสมมติกินเหรียญนี่ส่วนมากนะมันจะไม่กินนะแต่มันพูดง่ายๆว่าเด็กบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางทีบอกว่า
อืม
แย่หยอดยี่สิบบาทแต่ไม่รู้บังเอิญเอาเหรียญห้าไปหยอดเงี้ยแต่ทางนี้จะใช้เหรียญสิบ
อืม อืม
แล้วก็เกิดถ้าเกิดมันจะมีอุบัติเหตุก็บางทีไฟไฟกำลังซักไปแล้วแล้วเกิดไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย
อืม
เกิดดับขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> อันเนี้ยเครื่องมันจะหยุดทำงานทันที แต่แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นปุ๊บทางมาแจ้งเราทางเราก็จะคืนเหรียญให้ไปหยอดใหม่อย่างเงี้ย
อืม
เอาถ้าเกิดไปตั้งข้างนอกโดยที่ไม่มีเจ้าของและมีกิจการนี้เขาจะไม่เขาจะไม่คืนให้
แล้วส่วนมากปัญหาที่ เคยพบไหมคะที่มีเหรียญคาอยู่ใน
มีคนมาร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการใช้เครื่องซักผ้าบ้างไหมคะ
ถังพัก ไหมคะ
ไม่มีไม่มีนะพวกนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เหมือนมีเหรียญตกค้างคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เคยเคยมีนะก็มีคล้ายๆว่าอ่าส่วนมากจะน้อยนะ
ค่ะ
ก็คือบางทีตัว ตัวคุณเองอะไรเจ้าของ นี่บางทีก็จะทำความสะอาดของผ้าตัวที่มันดับอยู่ตรงช่องจะมีผ้าเล็กๆกันนะ
ค่ะ
คือเวลาสลัดน้ำสลัดอะไรก็จะมีพวกเศษผ้าเศษอ่ากระดาษทิชชู่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะมันที่จะติดก็เราก็จะเก็บเวลาน้องเอาผ้าไปจริงแต่น้องไม่ได้ทำความสะอาดเราก็จะเก็บตรงนี้
อืม
แล้วก็ดึงผ้าตัวนั้นมา มาปิ้นมาปิ้นมาเขี่ยอะไรออกเรียบร้อยเราก็เอาเข้าไปไว้เก่าบางทีก็อาจจะเจอเหรียญห้าคือจากแค่ผ้าที่มาซักเนี่ยมันตกคาอยู่รีตรงนี้นะเหรียญห้าเหรียญบาทอะไรเงี้ยนะพอมีแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหา
อืม
คนไม่ได้สร้างปัญหาเพราะคนคนที่จะมาซักต่อไปเขาจะต้องดูอยู่แล้วว่า
อ๋อ
สะอาดไหมก็
อืม
ผลพลอยได้ของคนที่มาซักแล้วกันคือบางทีเขาก็เจอตรงนี้เขาก็เก็บไปแต่มันไม่ได้ไปฝางหรือล็อกอะไรของเครื่องหรอก
อ๋อ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยของการการใช้งานพวกอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะฮะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะคำนึงคำนึงถึงเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการติดตั้งสายดิน นะครับเพราะว่า สายดินปกติแล้วเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในสภาพสภาพที่ชื้นแฉะและอุปกรณ์เนี่ยมีมีสภาพความสึกหรอซึ่งบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวโครงสร้างของอุปกรณ์เองเนี่ยอาจจะมีความสึกหรอ นะฮะสายไฟอาจจะมีความสายไฟอาจจะเก่าและอาจจะมีเกิดการรั่วของกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ กระแสไฟฟ้าก็อาจทำให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้งานได้การติดตั้งสายดินจะช่วยทำให้กระแสไฟตรงส่วนนั้นเนี่ย นะฮะไม่สามารถที่จะ ลัดวงจรถึงตัวผู้ใช้งานก็จะทำให้ เกิดความใช้เกิดความปลอดภัยในระหว่างการใช้งานได้